ทางสรรพสามิตพื้นที่จันทบุรีครับร่วมกับหลายหน่วยงานนำของกลางบุหรี่หนีภาษีกว่า เก้าพัน ซองครับไปแถลงผลการจับกุมพบขบวนการลักลอบขนบุหรี่เถื่อนเนี่ยเปลี่ยนวิธีการเพื่อตบตาเจ้าหน้าที่สองคดีด้วยกันนะครับคิดเป็นค่าปรับกว่าเจ็ดล้านบาท นายคมวิทย์สุขพจนีสรรพสามิตพื้นที่จันทบุรีพร้อมด้วยนายกิติพงศ์กิติคุณนายอำเภอเมืองจันทบุรีเจ้าหน้าที่ศุลกากรจันทบุรีเจ้าหน้าที่ตชดสิบเอ็ดจันทบุรีมีฝ่ายปกครองอำเภอเมืองจันทบุรีและการข่าวตชดสิบเอ็ด นำของกลางเป็นบุหรี่หนีภาษีในสองคดีด้วยกันครับจำนวน เก้าพันหกร้อยสามสิบสอง ซอง ที่จับกุมได้บริเวณสี่แยกไฟแดงเขาระยาตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจันทบุรีมาแถลงผลการจับกุมต่อสื่อมวลชนครับที่สำนักงานสรรพสามิตพื้นที่จันทบุรี พบว่าเป็นบุหรี่ต่างประเทศเนี่ยสิบห้ายี่ห้อแล้วก็เป็นบุหรี่ปลอมอีกสามยี่ห้อซึ่งผู้ต้องหาใช้วิธีการตบตาเจ้าหน้าที่วิธีการขนบุหรี่หนีภาษีผ่านรถขนส่งพัสดุเอกชนครับแต่ก็ไม่รอดพ้นสายตาของหน่วยสืบสวนการข่าวกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ดที่ไปเฝ้าซุ่มจับตาพฤติกรรมมาถึงสามวันด้วยกันกระทั่งสามารถจับกุมตัวได้พร้อมกับของกลาง นายคมวิทย์สุขพจนีสรรพสามิตพื้นที่จันทบุรีครับเล่าให้ฟังว่าการจับกุมครั้งนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองคดีครับคดีแรกเป็นผู้ต้องหาอายุห้าสิบห้าปีได้ของกลางเป็นบุหรี่หนีภาษีเก้าร้อยซองก็ถ้าเปรียบเทียบปรับ สองแสน กว่าบาทครับคิดเป็นภาษีสรรพสามิต สี่หมื่น กว่าบาทส่วนคดีที่สองเป็นผู้ต้องหาอายุสามสิบเจ็ดปีได้ของกลางเป็นบุหรี่หนีภาษี แปดพันเจ็ดร้อยสามสิบ ซองประมาณการค่าปรับก็กว่าเจ็ดล้านบาทคิดเป็นภาษีสรรพสามิตอยู่ที่ สี่แสน กว่าบาทครับสำหรับพฤติกรรมของผู้ต้องหาก็จะมีการเปลี่ยนวิธีการลักลอบขนย้ายซึ่งจากเดิมที่เคยใช้รถกระบะเพื่อบรรทุก ของหนีภาษีก็เปลี่ยนไปใช้รถขนส่งพัสดุเอกชนมีการบรรจุใส่กล่องชื่อผู้รับปลายทางเรียบร้อยครับที่ผ่านมาทางเจ้าหน้าที่เองก็มีการวางกำลังอย่างเข้มงวดกวดขันปราบปรามมาอย่างต่อเนื่องแต่ด้วยวิธีการแบบใหม่ๆของผู้ก่อเหตุก็ทำให้การจับกุมเนี่ยค่อนข้างยากลำบากซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำของกลางรวมไปถึงรถที่จับกุมได้ไปสืบสวนหาข่าวเชื่อมโยงต้นตอผู้กระทำความผิดต่อไปครับ เบื้องต้นมีการแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถทั้งสองคันในข้อหามีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีและมีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าที่ไม่ได้เสียภาษีและครอบครองยาสูบที่ไม่ได้เสียภาษีเกินกว่าห้าร้อยกรัมและช่วยซ่อนเร้นช่วยจำหน่ายช่วยพาเอาไปเสียซื้อหรือรับจำนำหรือรับไว้โดยประการใดซึ่งของอันตนรู้ว่าเป็นของที่นำมาในราชอาณาจักรซึ่งเป็นของที่ยังไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากรโดยไม่ได้รับอนุญาตจากพนักงานศุลกากรและนำตัวผู้ต้องหาส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ
เคสนี้นะครับก็เฉพาะภาษีเนี่ยนะครับสี่แสน สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยกว่าบาทนะครับแต่มูลค่าที่จะเปรียบเทียบปรับในอัตราสูงสุดเนี่ยเจ็ดล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสองพันกว่าบาทครับท่านครับเพราะว่าการปรับเนี่ยเราปรับ สิบห้า เท่าของอัตราภาษีนะครับซึ่งเป็น ในการในการดำเนินการของของส่วนราชการต่างๆในการทำงานในการเชิงบริการเชิงรุกเนี่ยก็ภายใต้การนำของท่านอธิบดีกรมสรรพสามิตท่านดรเอติตินิติมภาสและท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเนี่ยได้ให้เราเนี่ยในการสืบสวนร่วมกันทำงานนะครับกับในทุกมิติของทุกส่วนราชการในด้านความมั่นคงนะครับซึ่งใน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 คราวต่อไปแล้วก็เราก็จะมีการสืบสวนในเชิงลึกเพื่อจะหาต้นตอหรือผู้ประกอบการรายใหญ่เพื่อจะได้กวาดกวดขันให้การกระทำผิดครั้งนี้ลดน้อยลงหรือหมดสิ้นไปในที่สุดนะครับท่าน